มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร มหาวิทยาลัยเพื่อความเป็นไท
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็อยู่ที่ป้ายโดยสารประจำทางของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะคะ วันนี้นะคะ เรามีสารคดีค่ะ ชื่อของมหาที่สำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครกันนะคะ วันนี้เราจะพาไปชมที่ไหนกันบ้างคะ
ค่ะ ซึ่งได้แก่หอพระประจำมหาวิทยาลัยค่ะ และพระพิฆเนศที่เป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัย และเรือนไทยค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังรอพระเอกของเรากันอยู่นะคะ และเราก็มาถึงสถานที่แรกของพวกเราแล้วนะคะ นั่นก็คือเรือนไทยของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ตามดิฉันเข้ามาชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ
เรือนไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร เป็นสถาบันการฝึกหัดครูแห่งแรกของประเทศไทย ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาขึ้นและเปิดสอนเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2435 มีหน้าที่สำคัญคือ การศึกษา การค้นคว้า การวิจัย การอนุรักษ์ ส่งเสริมเผยแพร่ศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรมของชาติ เพื่อให้การดำเนินงานสอดคล้องกับนโยบายและเหตุผลดังกล่าว สำนักศิลปวัฒนธรรมจึงได้จัดสร้างเรือนไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครขึ้น เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์สถาปนาสถาบันการฝึกหัดครู และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช องค์พระราชทานนามราชภัฏ รวมทั้งอนุรักษ์เรือนไทยท้องถิ่นภาคกลาง ตลอดจนการจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรม พร้อมทั้งเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลท้องถิ่นของชุมชน เพื่อให้เปิดประโยชน์แด่นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไปอย่างแท้จริง เรือนไทยของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครจึงได้เกิดขึ้น โดยมีรองศาสตราจารย์ฤทัยใจจงรัก ศิลปินแห่งชาติสาขาสถาปัตยกรรม เป็นสถาปนิกผู้ออกแบบ โดยมีลักษณะเป็นเรือนหมู่ใต้ถุนสูง และมีศาลาท่าน้ำ ทั้งบริเวณด้านทางเดินเข้าตัวเรือน และศาลากลางน้ำบริเวณด้านหลังตัวเรือน โดยมีการขุดคลองรอบล้อมไปด้วยด้านหลังตัวเรือนเป็นรูปเกือกม้า มีลานกิจกรรมบริเวณด้านหน้าเรือนไทย และยังจัดให้มีภูมิสถาปัตย์ที่สวยงามอีกด้วย เรือนไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร เป็นเรือนหมู่แบบประยุกต์ โดยมีลักษณะเป็นเรือนไทยสี่หลัง ใต้ถุนสูงเชื่อมด้วยชาน ซึ่งเปิดโล่ง และปลูกต้นพิกุลเพื่อให้ความร่มเงา ในจำนวนสี่หลังนี้ มีอยู่หนึ่งหลังที่เป็นเรือนแฝด เพื่อสนองความต้องการการใช้พื้นที่ที่เป็นประโยชน์ และมีศาลากลางน้ำที่ใช้สำหรับพักผ่อนอีกด้วย ในการออกแบบนี้ได้ประยุกต์เรือนไทยจากภาคกลางที่เป็นอาคารพักอาศัยมาเป็นอาคารสาธารณะ เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานด้านกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม และมีการนำระบบปรับอากาศมาใช้ภายในอาคารอีกด้วย
ค่ะสถานที่ที่สองของเรานะคะ นั่นก็คือหอพระราชภัฏพระนครเฉลิมพระเกียรติค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะพาชมบริเวณรอบๆของหอพระของเราค่ะ
หอพระราชภัฏพระนครเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่กลางน้ำ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าสัตว์น้ำทั้งหลาย หอพระแห่งนี้ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ที่ทรงครองราชย์ครบ 50 ปี ในปีพุทธศักราช 2539 ด้านในจะมีพระพุทธชินราช เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ที่มีลักษณะงดงาม ซึ่งจัดได้ว่าเป็นพระพุทธรูปที่งดงามที่สุด และหอพระแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เหล่าครูบาอาจารย์และนิสิตนักศึกษาให้ความเคารพและกราบไหว้สักการะบูชาเป็นอย่างมาก
ครับแล้วเราก็มาถึงสถานที่ที่ 3 ของเรากันแล้วนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่สุดท้ายนะครับ ที่เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาชมสถานที่ต่างๆ ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับ และด้านหลังของผมนี้ก็คือองค์พระพิฆเนศหรือตราสัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครแห่งนี้ครับ องค์พระพิฆเนศแห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะบูชาของครูบาอาจารย์ และนิสิตนักศึกษาแห่งนี้เป็นอย่างมากครับ และวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมความงามขององค์พระพิฆเนศองค์นี้กันใกล้ๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วตามกันมาเลยครับ
สถาบันราชภัฏพระนคร หรือมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร เป็นที่ประดิษฐานพระพิฆเนศ อันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของอาจารย์และนักศึกษาในสถาบัน ก่อนคณาจารย์และนักศึกษาจะกระทำการใดๆ โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมสำคัญๆ ของทางมหาวิทยาลัย ก็จะมีพิธีบวงสรวงพระพิฆเนศองค์นี้ก่อนทุกครั้ง พระพิฆเนศองค์เดิมเป็นปูนปั้นทาสีดำ ต่อมาได้ปิดทองทั้งองค์ มีสี่พระกร ทรงตรีศูล งาหัก บ่วงบาศ และถ้วยขนม บริเวณแท่นฐานประดับด้วยหัวกะโหลก อันหมายถึงพระพิฆเนศ เป็นมหาเทพที่ทรงอยู่เหนือภูตผี มีอำนาจในการตัดสินความถูกผิดของมนุษย์ เทวรูปนี้ประดิษฐานในศาลทรงจตุรมุขแบบไทย ประดับด้วยกระจกสีทั้งสี่ด้าน พระพิฆเนศเป็นเทพที่มีผู้คนนับถือและเคารพมากที่สุด เนื่องจากเป็นเทพที่มีพระกรุณาเป็นหนึ่งในเทพทั้งหมด และถือกันว่าเป็นปฐมเทพที่จะได้รับการบูชาก่อนเริ่มพิธีกรรมต่างๆ เนื่องจากได้รับพรจากศิวเทพเพราะความเฉลียวฉลาด และเป็นเทพที่มีสติปัญญาล้ำเลิศ พระพิฆเนศเป็นเทพที่มีพระวรกายต่างจากเทพอื่นๆทั้งหมด ตามที่เราเห็นว่ามีพระวรกายเป็นมนุษย์ แต่มีพระพักตร์เป็นคชสาร